โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เปิดตัวนะครับแบบใหม่ครับเป็นการเปิดตัวที่ล้ำที่สุดนะครับเปิดตัวแบบห้อยหัวนะครับ What? <laughs> ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า zipline ของเราเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับนี่อันนี้คือด้านใต้ของฐานแพลตฟอร์มของเรานี่กลับสู่สภาวะปกติโอเคกลับหลังหันนะเจ้าชิโร่เราฉลาดหลักแหลมนี่กระโดดได้ครับเป็นไงทุกคนสุดยอดเห็นเปล่าสามารถใช้งานได้หลักๆเลย part ที่แล้วใช้งานไม่ได้เกิดจากในส่วนของ costume นะครับพอถอด costume ออกก็จะใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะโดดเกาะหน่อยโดดเกาะไปนี่พอขึ้นแบบว่าไอตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรว่า crosshair ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะใช้งานได้ทันทีนี่เจ๋งเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ก็กระโดดออกมา เป็นไงล้ำบอกแล้วโจมตีโอ้โห damage แรงด้วยเราเติม speed มันไปเองยังดีกว่าอีกนะครับตอนนี้ จัดไปครับตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้ costume สบายๆลุยเองได้เดี๋ยวนี้เราก็จะไปหาจับตัวเท่ๆหน่อยนี่ตบตบอย่างแรงครับ ป้าบล่วงล่วงทุกตัวตอนนี้บอกเลย ผมว่าผมไปแดนหนาวดีไหมอยากจะกลับไปตรงนั้นเพื่อไปหาจับแบบตัวเท่ๆนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวลองไปใช้ zipline อีกอันหนึ่งที่เราใช้ไม่ได้วันก่อนดูดิ ที่มันอยู่ทางฝั่งนี้ผมว่าตอนเนี้ยน่าจะใช้ได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจ มันต้องลองดู มา มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ เห็นแล้วไปโดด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 ได้ปะ โอ้ยตรงนี้เสียดายตรงนี้ไม่ได้ไอ้นี่ถ้าขึ้นสูงอีกนิดนึงอ่ะน่าจะได้จริงๆเราเหลืออันนึงน่าลองว่ะเราจะได้ข้ามไปไวๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บทุกคน ผมต้องยิงที่สูงก่อน ต้องยึดตามต้นไม้ต้นนี้ก็ไกลเกินเว้ย ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ถ้าเอาหินนี่ถ้าหินแตกปุ๊บก็จะไม่ได้เดี๋ยวลองตรงนี้ ลองตรงนี้ดูก่อนแล้วก็ไปนู่นเลยได้ปะ โอ้โหเสียดายไปตรงนู้นไม่ได้ มันไม่ถึงว่ะ cancel ได้ปะเนี่ยเสียของอีกโอ้โห ได้คืนป่ะอ๋อได้คืนนี่ว่ะโอเคเดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลังเอ้า พอกูจะแบบว่าจะกลับแบบงงๆเสือกโดดขึ้นมาเฉยเลย อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ผมกะว่าผมจะกระโดดลงน้ำเนี่ยเสือกมาเกาะ zipline เฉยงงกับมันจริงหมาตัวนี้เอาไป เอาตัวอะไรไปดีวะวันนี้ ผมว่าเอาเป็น wyvern ไฟไปบ้างดีกว่านะครับวันนี้จะไปรวบรวมแบบเผ่าพันธุ์โดโด้มาเลี้ยงเอาไว้ทั้งหน่อยเอาละนี่ตัวไฟอยู่นี่ครับเดี๋ยวต้อง up ก่อน up ไปก่อนเลือดไป 5,000 พอแล้วก็ damage ไปเลยโอเคเฮ้ยลืม stamina เลยเซ็งเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ costume ไปแล้วกันเอาเป็น200แบบ turning จะได้ง่ายๆ craft มา1อันครับผมนะเรียบร้อยพร้อมแล้วทุกคนไปกัน ไปทางไหนดีที่พอจะหาโดโด้ได้ เขตนี้โดโด้หายไปหมดตั้งแต่ผมมานะครับโดโด้ก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้ตรงนี้เผาไฟไปเลยให้เรียบร้อย เอาละก็เอาที่ภูเขาหิมะก่อนแล้วกันนะครับ มาดูตัวแปลก มีอะไรบ้างมีลิงลิงยังไม่เอาก่อน ตัวนี้เป็นแรดของ Official ไว้ทีหลัง เอาตัวแปลกๆก่อน แถวนี้น่าจะไม่ค่อยมีตัวแปลกตัวแปลกส่วนใหญ่จะเกิดตามบึงนะสังเกตดูแล้วนะครับ ข้างหน้านู้นมี airdrop สีเหลืองลงก่อนเผื่อมีของดีอ่ะจอดตรงนี้แหละ มีอะไรบ้างวะดูแป๊บ เฮ้ยบูปิ้นอย่างดีนี่ว่าโอเคเอามาก่อนครับเรียบร้อย งั้นเอาเป็นว่าตรงนี้เราไม่อยู่นะเพราะว่าตัวแปลกไม่มี บินข้ามภูเขาน้ำแข็งมาเลยแล้วกัน ฝั่งทางทิศเหนือตรงนี้เรายังไม่เคยมาทีพอดีด้วย งั้นต้องสำรวจครับ เผื่อจะมีตัวแจ๋วๆ วู้มีซูโม่ซอ เนี่ยซูโม่ซอใน map นี้แหละน่าจะเล่นมันครับ มันจะแตกต่างจากใน map หลักเพราะใน map หลักเนี่ยมันจะมีแต่ตัวโหดแต่อย่างเงี้ยผมว่า balance แน่นอนจัด stamina ให้ wyvern เราไปก่อนนะครับ ค่าสลบ 4,200 ซูโม่ซอเลเวล60มังกรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะทิ้งกูแล้วแป๊บเดียวเอง เอาละลูกดอกเรามีครับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเฟือ กระโดดขึ้นมาก่อนตรงนี้แล้วก็ดีดเข้าไปครับโดนครับจังๆครับผม นิ่งเปล่ายังไม่นิ่งครับ แต่ว่าไม่ได้เดินมาทางเราเฮ้ยอันนี้อะไรวิ่งจูดเลยกวาง ผมว่าไหวสบายมันน่าจะใกล้หนีแล้วมั้งเนี่ยขึ้น 3,000 แล้วครับอีกสักดอกหนึ่งเรียบร้อยร่วง โอ้โหล้มกลิ้งเลย ตัวนี้กินอะไรบ้างกิน raw mutton mutton มีป่ะมีอยู่โอเคจัดเลยครับ เราขี่ตัวนี้ตัวนี้ต้องใช้ที่ขี่หรือเปล่าไม่ได้ดูนานแล้ว ดูก่อนซูโม่ซอมีป่ะ อ๋อต้องใช้ที่ขี่แล้วก็ต้องใช้ smithy ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปที่ wyvern ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนหิวหิวหิว กินแป๊บไม่รีบวันนี้ ได้แล้วหนึ่งตัวของวันนี้นะครับ แต่ยังไงก็ไม่ได้จับตัวเดียวอยู่แล้วเอาได้แล้วครับทุกคน จับได้แบบง่ายดาย งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเดี๋ยวผมจะพามันกลับมาตรงเนี้ยอีกรอบหนึ่ง โอเคกลับมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้โอ้โหตรงนี้แน่นเอียดเลยทำอะไรกันตั้งหนาเนี่ยไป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  เกะกะประมาณนี้แหละให้ไปรวมอยู่นู้นก่อน แล้วก็ standby เข้าไปดูใน smithy นะครับว่าจะมีหรือเปล่าสำหรับที่ขี่ซูโม่ซอ กลับมาดูแป๊บหนึ่งต้องมาพิมพ์หาตรงนี้มีไหมอันนี้ป่ะ โอ้โหมันทำสมบูรณ์ว่ะเอาละครับเสร็จครับไปกันเลย ซูโม่ซอนี่อยู่นี้ตัวใหญ่มากนึกถึงอูลากัน <laughs> อูลากันใน Monster Hunter World อ่ะจัดเลยทีนี้โอ้ในตัวมันมี smithy ด้วย มันพก smithy ติดตัวไว้เหมือนกับพวกอาเจนนะครับ การรีเลือด ใช้ได้อยู่ไม่ช้ามาก stamina มาดี เติม speed ไปแล้วก็เดี๋ยวอัดพวกเนื้อไปอีกเนื้อ mutton เพิ่มเติมไป อ่ะกลับไปที่เดิมเดี๋ยวจะใช้ร้าน remote location สมบูรณ์กว่ารอบแรกที่เราเล่นหรือเปล่าอ่ะ เหมือนที่ขี่มันสวยขึ้นป่ะหรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะตอนนี้จะมืดแล้วด้วย ทำไมมืดไวจังวันนี้อ่ะ warp กันเลยกลับมาแล้วนะครับทีนี้ลุย ถ้าไม่ตายก็ต้องเริ่มกันใหม่เพราะไม่ได้เล่นนานตอนที่เล่นในเซิร์ฟหลักก็เล่นน้อยเหลือเกิน เดิมๆได้อยู่ครับคลิกขวาเลยครับนี่เตรียมตัวจะใช้พลังซูโม่แล้วครับผม สามารถชาร์จจนสุดได้แล้วก็ปล่อยครับปั๊บโอ้โหกระโดดเหยียบกระโดดเหยียบเมื่อกี้สุดยอด อะดรีนาลีนพุ่งเลยครับจังหวะนี้ อะดรีนาลีนช่วยอะไรบ้างวะเนี่ยผมเลือดออกว่ะ ไอ้สีเขียวๆนั่นแหละน่าจะเป็นอะดรีนาลีนน่าจะทำให้ damage แรงเหมือนเราได้ buff อะชัวร์ เนี่ยเพราะมันเป็น buff เหมือนกับของยูไทแลนัสที่มันปล่อยอะ ตอนนี้มืดแล้วนะครับเราจะลุยกันแบบมืดๆอ่ะเปิดแกมมา หวังว่าคงจะมองเห็นชัดกันนะเอ้ยหมาตัวนั้นตายโดยใคร ฟาร์มมาฟาร์มมาเดี๋ยวมาที่หมาด้านนี้ก่อนผมว่าใส่ costume ดีกว่านะมันเลี้ยวยากนะครับ costume หมดแล้วพอดีอ่ะเป็น turning รู้ได้หรือเปล่านี่แหละได้เนี่ยมันจะได้เลี้ยวหัวคล่องๆเกลียดแบบจะตีอะไรแล้วเดินวนเดินวนอย่างเงี้ยไม่ชอบต้องแบบนี้กด C หน่อยโอ้โหกด C ถ้าหางเหวี่ยง กด X มีป่ะกด X ไม่มี control มี control เอาหางฟาดจากทางด้านหลังครับกด Q ไม่มีครับผม ข้างหน้านู้นเหมือนจะเป็นยูไทแลนัสว่ะ อุ้ย โหดนะเนี่ยตอนนี้ต้องบวกแล้วจังหวะนี้ ฟาดเหวียง ฟาดเหวียงมาเด้โอ้โหฟาร์มไม้ฟาร์มเหล็กโคตรเยอะ สุดยอดนะทุกคนอุ้ย flint crystal rare flower โอ้โห สายฟาร์มจริงๆนี่ damage ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะประมาณ 2,000 อ่ะลองที่ 5,000 ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันฟาดเข้าไปมาเด้ ข้างหน้าลงมาอีกตัวนึงครับป้าบล่วง อยากจะลองท่าหางจริง เวลาใครมาด้านหลังนี่จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เช็คพิกัดก่อนจะไปฝั่งไหน มุ่งไปทิศตะวันตกนะครับจากทางเหนือสุด โอเคตรงนี้เดี๋ยวฟาร์มเลยนี่นี่ นี่ของดีของดีทั้งนั้น ยังไม่ได้ก้อนเหล็กอูมี obsidian ครับ มันจะตีได้ทีละอย่างถึงแม้ว่า มันจะอยู่กันหย่อมใหญ่ๆครับผม แสดงว่าเราต้องเพิ่มน้ำหนักเยอะๆโอ้โห element blue gem จัดเต็ม บอกเลยว่าจัดเต็มมากเลยนะวันนี้เอามาเดี๋ยวเติม damage อีกเอาให้สุดเลย damage โอ้โห อ๋อมีรถด้วย พออะดรีนาลีนหมดแล้วลดหรือไงเนี่ยจาก 48,000 ลงมาเรื่อยๆครับผมงงมากน่าจะใช่น่าจะเกี่ยวกับอะดรีนาลีนนั่นแหละ ยิ่งอะดรีนาลีนพุ่งสูงยิ่งแรงเว้ย นี่ไงมันบอกข้างล่าง sumo skin oil อ๋ออันนี้คือเป็น lucky ครับผมเหมือนกับทำให้โชคดี damage แรงแน่นอนเลย อ่ะจัดฟาร์มให้หมดเกลี้ยงเอาเกลี้ยงเลยจุได้เยอะมากตัวมันน่ะ น้ำหนักแทบจะไม่ขึ้นครับ แล้วก็ฝั่งนี้ทำไมมันมีโอ้ตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง แล้วก็นี้เมกาทิเลียมป้าบเอาเด้อู้ area วงกว้างมากเดี๋ยวลองหางครับลองหาง หางกด X ป่ะหรือกด control control เหรออู้ หางก็แรงว่ะ โอเคใช้ได้อยู่เดี๋ยวถอดไอ้นี่แป๊บ costume ขอแบบสมบูรณ์สมดุลแป๊บหนึ่ง อู้มีอัดเองด้วยทุกคน ค่อนข้างอันธพาลครับ เมื่อกี้มันอัดตัวไอ้ชายฮอนไปป่ะ อุ้ยผมจะลงมาจับชายฮอนสักหน่อยมันเสือกแบบไม่ชอบขี้หน้าครับ อาจจะเป็นเพราะส่งแสงรบกวนจิตใจอะไรประมาณนี้นี่เดี๋ยวลองท่าหางอีกรอบหนึ่ง เราจะหันไปดูได้ป่ะ อ๋อ คือเราหันอย่างนี้มันก็จะหมุนหน้าเองอยู่แล้วโดยไม่ต้องใช้ costume ครับป๊าบ โอเคโอเคเข้าท่านะครับงั้นต้องกด K แทนกด K อย่างนี้แล้วก็ฟาดหางส่วนไอ้ช้างด้านหน้าเดี๋ยวขอท่าซูโม่หน่อย หน้านั่นเป็นไง แจ๋วใครไม่เคยดูตัวนี้ใน part นี้ได้เพราะปกติเซิร์ฟหลักอาจจะมีบางคนพลาดไปเอาไปพุ่งพุ่งโอ้ยเป็นไงทุกคนลอยเด้ แจ๋วว่ะ ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยจัดศึกมันๆใน เซิร์ฟทั่วไปครับเราจะจัดในเซิร์ฟหลักแต่วันนี้มันไม่ได้อะไรครับผม ผมขอลองกับตัวธรรมดาดีกว่าเว้ย มันน่าสนใจมาอีกสักทีหนึ่งลองชาร์จไม่เต็มชาร์จไม่เต็มปิวป่ะ หายเลย หายหรือไม่โดนหรือไงวะเอ้ยเหมือนไม่โดนว่ะโอ้ยโอ้ยอันนี้มาจะบวก แม่สงสัยว่า หางไปโดนมันนิดนึงเดี๋ยวพุ่งขึ้นข้างบนเลย ชาร์จเต็มเลยนะทีนี้ ต้องเต็มเต็มไว้ถึงจะปลิวถ้าไม่เต็มไม่ปลิวเว้ยปลาน้ำแข็งว่ะอันธพาลมากเอาพุ่งไปเลย ก้อนหินนี่จะแตกเลยนะครับเวลาใช้ท่านี้ ดูว่ามันจะพุ่งได้ไกลขนาดไหนเลี้ยวได้ปะ อุ้ยเลี้ยวได้ว่ะ เลี้ยวได้ทุกคนแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นแท่นเรียกบอสชัวร์ ต้องลองไปดูก่อนมีบอสอะไรในนี้บ้าง เข้ามาดูแป๊บ นี่บอสอะไรเอ่ยอ๋อ อันนี้เป็นบอสรวมครับบอสรวมเหมือนกับแบบหลัก ถ้าฆ่าบอสรวมได้ จะได้หัวมันไปสู้กับไททันได้ แล้วก็อาจจะจับไททันใน map นี้ได้ด้วยนะครับ เอาละลงนี้ก่อน นี่ airdrop ม่วงของดีหรือเปล่าโอ้โหของกากไม่เอาไม่เอาไม่เอา งั้นให้มันทำหน้าที่เป็นไฟแทนแล้วกัน เอาละไปทางฝั่งนู้นดีกว่าเว้ย โอ้ยังมีด้านนู้นมีสีฟ้าอีกอันนึงแต่ขี้เกียจเอาเดี๋ยวจะพุ่งชนพวกคาโน่ดู มันจะปิวหรือเปล่าฮะตอนนี้ ชาร์จให้เต็ม เอาละพอไป นี่ตรงนี้2ตัวครับเดี๋ยวลองดูพุ่งใส่โอ้ไม่เป็นไรว่ะป้าฟาดใส่ลูกพี่ไปก่อน ไม่สามารถชนคาโน่ได้ว่ะ มันจะชนได้บางตัวเดี๋ยวต้องลองดูว่าในศึกท้ายคลิปของเราเลยชนตัวอะไรได้บ้าง วันนี้น่าจะมีศึกเยอะอยู่ละจัดมา จะบวกก็เข้ามาได้หมดโขกหัว เรียบร้อย มีอะไรอีกบ้างที่น่าชน ตอนนี้ไม่น่าจะมีตัวน่าชนแล้วนะครับเดี๋ยวว่าวันนี้จับลิงมาอีกสักตัวนึงดีกว่า พวกแครอทอะไรเหลือบ้างปะเนี่ย ลิงมันกินแบบพวกเห็ดได้ไหม นี่ลองอันนี้ดีกว่านี่เป็นถั่ว ลองใช้ถั่วจับลิงดู อันนี้น่าจะจัดอยู่ใน เขาเรียกว่าหมวดของผักไหมไอ้ถั่วตัวนี้เอ้ยนี่ไงโดโด้เต็มเลย ใส่ก่อนเอาไม่ได้เว้ย คือใช้จับไม่ได้นะครับเดี๋ยวจับโดโด้ก่อน โดโด้นี่ลูกดอกธรรมดาก็น่าจะอยู่ลูกดอกธรรมดามีแค่หนึ่งเดี๋ยวแป๊บน่าจะเปลี่ยนได้อ่ะ5 ดอกครับ ผมว่ามีโอกาสที่มันอาจจะแรงเกินไปนะ เอาไงดีห้ามยิงหัวดิอุ้ยเลือดแค่64ทีเดียวตายชัวร์ ตายแน่นอนลองหมัดแล้วกันต่อย ค่าสลบขึ้นมาแล้วนะครับหมัดผมอัดไป30กว่าหมัดหนักก็เนี่ย ต้องรอเลือดรีก่อน อีกทีหนึ่งเรียบร้อยหนึ่งตัว ส่วนตัวฝั่งนี้เลือด200กว่าอันนี้ได้อยู่โอเคอุ้ยแต่ค่าสลบตั้ง200เลยเนี่ย งั้นลองธนูโอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 ช่วยกูหน่อยไอ้นี่อันธพาลแล้วไอ้ตัวกรงเล็บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอ มึงเข้ามามึงเข้ามา ฟาดหางหล่น โคตรอันธพาลตัวนี้อย่าไปเดินข้างหน้าไม่ได้ครับมันเล่นหมดแหละ ทีนี้ตัวนี้เลือด200ยิงตูดโอเคขึ้น เลือดเสียหายไปประมาณ30ก็ได้อยู่เนี่ย อีกดอกนึงอ่ะ น่าจะเอาอยู่ครับ ล่วงที่2ตัวที่3เดี๋ยวกลัวโดนหัวเอาใหม่เฮ้ยพออยู่นะตอนแรกนึกว่าจะตายไม่ตายครับได้ งั้นเดี๋ยวใส่เบอร์รี่ม่วง เบอร์รี่ม่วงก็พอแล้วเรียบร้อยโอ้โหจับได้โคตรไวตามมาก่อน มาตัวนี้ต่อเลยนะครับ ตัวนี้ได้สัตว์ไปใส่ ในคอกเราแล้วเว้ยตัวนี้เวล104ก็ได้เช่นกันจับง่ายมากโดโด ตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้อีกตัวได้3ตัว มาเลยจัดไป กินเยอะๆมีอีกเปล่าจะได้จับไปทีเดียวเลย เดี๋ยวขอสแกนดูให้ทั่วๆอันนู้นแรดโอ้แรดเอ็กก็มีว่ะ มีแรดเอ็กนะครับเวล90แล้วก็เจอโดโด้แล้วกับเวล20เอาเวล90ไปดีกว่าเดี๋ยวขอโดโด้ก่อน เลือด72อ่ะได้อยู่ เรียบร้อยอีกหนึ่ง มีซ่อนอยู่ตรงไหนอีกเปล่า อันนี้คู่ผัวเมียกันไหมเนี่ยตัวเมียกับตัวผู้เดี๋ยวเอาคู่เลยงั้นก็ต้องเปลี่ยนลูกดอกการจะจับแรดเอ็กต้องใช้ลูกดอกสีม่วงนะตัวนี้ เอาละมาครับผม ตอนนี้เราจะมี crossbow ที่ใส่ลูกดอกธรรมดากับลูกดอกหมด จัดตัวนี้ก่อนเวล20นะเข้ากระบาลไปแล้วครับตัวนู้นโกรธเลยครับ อยู่เปล่าหนีนะครับเอาล่วงแล้วโอเคไม่ยากโอเค passive โดโด้ไปก่อนเดี๋ยวโดโด้กูบวกโดโด้กูเก๋าอยู่นั่นไงบอกแล้วเห็นเปล่ามันจะตามมาบวกทุกคนอ้วโดนปิว แต่น่าจะล่วงอ่ะขึ้นละขึ้นละขึ้นละอยู่เปล่ายังไม่อยู่โอ้ยอีก200เองเสียดายลูกดอกมากเลยเดี๋ยวลองต่อยดูก่อนเว้ย ลองต่อยดูขึ้นไหม ทันไหมเอ้ยต่อยทีละ100อยู่นั่นแหละไม่เปลือง โอเค อันนี้เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ที่กินอีกทีนึงเป็นผักกลับบ้านก่อนดีกว่า มาพาโดโด้กลับไปด้วยเดี๋ยวเอาผักมาเลยทีเดียวจบนะครับ มาโดโด้ทั้ง4ตามมาเลยได้ยินไหมเนี่ย มารวมกันตรงนี้ เดินมาเดินมาเดินมาเดี๋ยวค่อยกลับมาจับแรด แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งกำลังหลับอยู่ จะตื่นแล้วด้วยนะต้องรีบหน่อย ใส่เลยครับผม เรียบร้อยครับเสร็จ ทีนี้วาร์ปกลับบ้านครับจะไปได้หมดทุกตัวหรือเปล่าไม่รู้อยู่กันเยอะเหลือเกิน อ่ะกลับไป ผมกลับไปด้วยนะเพราะว่าผมจะกลับไปเอาพวกผักแครอทอะไรประมาณนี้ โอเคถึงแล้วเรียบร้อยครับปิดแกมมาก่อนสว่างมาก แล้วก็ไปรวมกันด้านนู้นไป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  ส่วนโดโด้ โดโด้ต้องตามผมมาก่อน โดโด้ทั้ง4ตามมาโดโด้ วิ่งมาวิ่งมา ตามมาอะไรนี่แล้วนี่อะไรกับเขามึงไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเลยมึงอะเดินมาเดินมากำลังเดินมาอยู่ช้ามากแต่ละตัวเก็บผักก่อน กว่าจะเก็บผักเสร็จน่าจะมาพอดีไม่รู้มันชอบกินอะไรมากที่สุด เอาไปแครอทนะครับกับมะนาวมะนาวชอบไหมน่าจะชอบข้าวโพดมากกว่า ข้าวโพดมีอย่างเยอะเหลือเฟือ โอเคเรียบร้อยถึงไหนแล้วโดโด เดินถึงไหนแล้ววะนี่ตัวนี้น่าจะช้าสุดปะที่เหลืออยู่ตรงคอกอ่ะทีนี้มึงเข้าคอกไปเลย โอ้โหไปยืนบนรั้วยืนได้ไงโยนเข้าไปก่อน มาโยนเข้าไปไม่ต้องตามแล้วทีนี้ตัวนี้โยนใหม่ เมื่อกี้โยนไม่แม่นเว้ย นี่ พอเราปล่อยมันไว้อย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะได้ผลิตไข่ได้เรา wandering มันก่อนดีกว่า ปล่อยให้มันแบบมีอิสรภาพนะครับ wandering ไป หรืออยากจะ mate ก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับแต่ว่าผมไม่ต้อง mate มันหรอก อ่ะเปิดให้หมดนะครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ทำไมเปิด wandering แล้วยังยืนนิ่งกันอยู่เลยวะเนี่ย เฮ้ยมี mate กันเว้ยโอ้ นี่ mate กันได้วะ ยืนนิ่ง mate กันเลยอ่ะช่างมันงั้นเดี๋ยวเรากลับไปจับนะครับแรดกันต่อเฮ้ยเอาที่ขี่ไปด้วยเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆเราจะได้เล่นแรด X เลย วันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ตัวแปลกนะ จะมีแปลกก็มีซูโม่ซอแต่ว่าเคยเห็นกันแล้วก็ถือว่าไม่ได้แปลกใหม่อะไรมาก Woolly Rhino อยู่ไหนอันนี้ป่ะ อ่ะเตรียมมาทั้งหมด2อันเลยนะครับ ได้ไปทีเดียวเลยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมแบบค่อนข้างอยากได้มากก็คือลิฟต์นะครับ เดี๋ยวลองหาลิฟต์ดูก่อนว่าจะมีหรือเปล่านะ elevator นี่ไงเป็นแบบไม้อันนี้ก็น่าสน ผลิตค่อนข้างง่าย อันนี้ก็ใช่นะครับ อ๋ออันนี้มันต้องใช้คู่กัน3อันตัวนี้จะเป็นตัวสลักที่จะสับ ลิฟต์ตัวนี้จะเป็นลิฟต์ที่ไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเอง แต่มันจะมีลิฟต์ใหญ่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยเนี่ยจะเป็นอันนี้ ผลิตใน Fabricator ถ้าตัวนี้กดสวิตช์ปุ๊บจะขึ้นได้เลยก็แจ๋วนะ ถือว่าใช้ได้หรือลองเอาลิฟต์นี้ดีวะ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่าอุปกรณ์พอหรือเปล่างั้นเดี๋ยวลองดูลิฟต์ไม้ก่อน ลิฟต์ไม้ได้เลยนี่ลิฟต์ไม้พอนะ งั้นเตรียมมาก่อนนะครับหลักๆที่ใช้เยอะคือตัวนี้ ลองตัวนี้ ไปโอเคเรียบร้อย คือไม่ได้เล่นนานแล้วไอ้ลิฟต์เนี่ยไม่รู้จะใช้ยังไงบ้างคือผมว่าตอนนี้อุปกรณ์ของเรานะครับหลายๆอย่างยังขาดอยู่ในส่วนของลิฟต์ที่ใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอาลิฟต์ไม้ บ้านๆมาใช้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปผลิตลิฟต์ให้บ้านของเรากันเนี่ยก็จะกลับไปเอาแรดก่อนนะครับกลับมาแล้วเป็นไงกันบ้างเอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ล็อกกันล็อตก่อนจัดไปอะไรพุ่งมาวันนี้ จิงโจ้ตกใจหมดนึกว่าตัวอะไรอุ้ยขึ้นครั้งละ 60% สำหรับตัวเลเวล29ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้หลับตรงไหนวะ เดี๋ยวเรา track ได้เนี่ย track อีกตัวหนึ่งก่อน อันนี้ป่ะโอเคแล้วก็ track เลยเรียบร้อยอยู่ตรงไหนอันนี้ tame แล้ว มีดีโลด้วยเหรอ กู tame ดีโลไว้ด้วยเหรอ <laughs> tame ดีโลไว้ด้วยเว้ย ส่วนแรดอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ มาก่อนมาก่อนมาก่อนเด้อง่ายเว้ยระบบนี้ เอาละตัวนี้จะกินอะไรดีวะกินข้าวโพดแล้วกันข้าวโพดไป ให้มันหมดนี่แหละ นะตัวนี้เลเวลเยอะแต่ก็ขึ้นง่ายครับผม เรียบร้อยครับเสร็จ เวลกลายเป็น134เลยทีเดียวใส่ที่ขี่ ใส่ทั้งคู่เลย จะได้เพิ่มพลังป้องกันได้ มาเดี๋ยวทีนี้ลองเลยนะครับน้ำหนักไม่ได้เติมน้ำหนักไปก่อนอะ damage ยังไม่ต้องก่อนตัวที่ผมขี่อยู่เนี่ยจะออกม่วงๆตัวข้างหลังจะออกขาวๆนะ โอ้ถือว่าสีสวยเว้ย เอามาไป ร่วมกัน tag team นะครับล่าเลย จัดเลยข้างหน้าผมลองก่อนอุ้ยทีเดียว อาเจนเอ็กตายผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ ผมอัพไปแค่แบบพวก speed นะ damage ยังครับจัดไปครับอุ้ยตายหมดนะครับผม แรงครับต้องบอกเลยกรงเล็บกรงเล็บเป็นไงกรงเล็บก็เอาอยู่เนี่ย damage หลังจากจับได้มันกลายเป็น900กว่าไง โคตรแรงนะครับน้ำหนักแล้วก็ speed สัก250ที่เหลือก็ stamina ไป 5,000 เลือดไป 50,000โหเลือดขึ้นอย่างเยอะ ผมยังไม่ได้เติม damage มาก ส่วนไอตัวหลังนี่ ตัวผู้ตัวเมียเช็คก่อนตัวหลังตัวผู้ตัวหลังตัวผู้นี่ โอ้ยขึ้นน้อยดิตัวนี้โอ้โหตัวหลังคือเลเวลมันน้อยครับก็เลยขึ้นน้อยโอ้ยเซ็งเป็ด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เมียมันบวกได้เอาไป ผัวบวกตัวนุชเดี๋ยวเมียคอย support อ่ะเมียเปิดผัวซ้ำมาจัดไปจัดไปเรียบร้อยล่วงเอาละทีนี้แรดเอ็กซ์2ผัวเมียนะจะประกาศศักดาให้เขตนี้รู้ว่าใครใหญ่ฮะของจริงของจริงอยู่นี่นี่ทำเป็นจะมาบวกกูโดนไปมึงฟาร์มเป็นไงบ้าง ฟาร์มได้อยู่แต่ว่าสู้แรดมอดไม่ได้แรดมอดโหดกว่าเยอะโอ้โหจัดมานี่วันนั้นนี่อย่างหนักเลยจัดไปกระเด็นกระเด็น เอาให้กระเด็นโอ้โหล่วงหมดมาวนมาลิงนี้ต่อวนมาลิงนี้ต่อเป็นไงทุกคน ใช้ได้ใช้ได้แรดเอ็กโหดจริงครับอ่ะ พอแล้วกลับบ้านก่อน โอเคทุกคนแล้วก็ช่วงท้ายคลิปของเราในวันนี้เราจะตกแต่งต่อเติมบ้านเราอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็ผมอาจจะมีการตกแต่งต่อเติมบ้านช่วงท้ายเรื่อยๆนะในตอนนี้ ไปกันวันนี้ขอนำเสนอในส่วนของลิฟต์โดยสารก็แล้วกันนะครับเอาละงั้นก็เดี๋ยวเราจะลองกันเลยนะครับ ใช้ตัวนี้ก่อนใช่ไหมเอ่ยตามด้วยอันนี้ปะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องหมุนว่ะ เอาละทุกคนก็ตอนนี้เรามีปัญหาในการสร้างลิฟต์และเราไม่รู้ว่าคือ snap point เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นวิธีที่จะหา snap point ได้ทางเดียวคือเราต้องลงนะครับ foundation ไปก่อนแล้วก็เราจะต่อ pillar นั่นเองทุกคน เราจะเตรียม foundation ก่อน แล้วก็นี่ pillar นะครับ ให้มันยาวลงไปด้านล่างเลย มันถึงจะรับกันได้นี่แหละประมาณนี้แหละเอาล่ะทีนี้ก็เราจะลง foundation ครับเอาล่ะ step ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะหานี่ แนวครับผมต้องลง pillar ลงไปข้างล่างให้ได้เอาละลงมาข้างล่างเรื่อยๆครับตอนนี้วางเองถึงยังถึงแล้วนี่หว่า ได้อยู่ได้อยู่ทีนี้ง่ายแล้วเอา craft มา craft มาให้สุดถึงด้านล่างเลย ลงมาลงมา เรียบร้อยแล้วก็เราลงนี่ครับอีกอันหนึ่ง นี่ไงฐานลิฟต์ ได้แล้วทีนี้ผ่านแล้วนะครับจุดที่เราจะต้อง ลงเสาลิฟต์ก็คือนี่เลยนะครับเหลี่ยมตรง pillar นี่เลยครับพอดี เดี๋ยวผมลองเอาออกแล้ววางมันแทรกไปได้ป่าวะ ลองดูดิได้ไหมมัน snap point แล้วนี่หว่า ได้แล้วไงทุกคนทีนี้ลองลงลิฟต์ถูกด้านเปล่า ลิฟต์แม่งไม่ถูกด้านนี่หว่า ลิฟต์มันต้องมาด้านนี้เด้เดี๋ยวได้แล้วแหละอันนี้คือได้แล้วแหละ อ่ะเอาใหม่ ต้องหาเหลี่ยมด้านแป๊บหนึ่ง อ๋อพอ demolish ไอตัวนั้นไปปุ๊บ snap point หายเลยนี่ทุกคนโอ้โหสร้างยากสร้างเย็นนะไอลิฟต์นี้ อ่ะทีนี้กูวางเองเลย เรียบร้อยคือถ้าจะให้ snap point อ่ะมันจะหันหน้ามันโคตรมั่วเลย คือเราไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้เลยว่ามันจะหันทางไหนเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไป demolish ไอ้ pillar นี่ก่อนจากข้างบน ผมว่าได้แล้วแหละอันนี้เอาออกไปเลย เอาไป เก็บออกให้หมด ข้างล่างแตกหมดป่ะน่าจะแตกหมดนะ แตกหมดยังได้แล้วเรียบร้อยทีนี้เอาลิฟต์ ต่อขึ้นไปด้านบนให้เสร็จนะครับ ขึ้นไปวางขึ้นไป นั่นแหละต้องได้วันนี้ วางต่อ นกแม่งก็ไม่ค่อยนิ่ง ขึ้นไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เอาละตอนนี้เราซวยแล้วทุกคนรู้สึกว่าเนี่ยมันจะติดด้านใต้ตรงนี้ว่ะวิธีเดียวที่จะแก้ได้ก็คือเราจะต้องใช้ Foundation Oso นะครับทำเป็นฐานลงมารับเว้ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่นะครับเอาล่ะตอนนี้ Foundation ของ Oso พร้อมหมดแล้วครับผมเดี๋ยวเราลง Foundation ไปก่อนตัว Foundation มันหายไปไหนชุดหนึ่งแสดงว่ามีของเก่าแน่นอนโอ้ยของเก่ามีอยู่7เอาเดงั้นเดี๋ยวเรานี่ลงฐานตรงนี้ได้นะครับ นี่ต่อมาก่อน เพื่อยื่นหน้ามาตรงนี้แล้วก็เราจะลงไปนะครับที่ด้านล่างได้ อ่ะตัวนี้มันสามารถที่จะต่อยาวได้เลยไง เนี่ยประมาณนี้แล้วก็บันไดครับ เตรียมบันไดมา บันไดคือตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้เอาออกไปเลยนะครับฐานมันอะฐานไม่ได้ใช้แล้ว นี่เราจะสามารถที่จะเลี้ยวได้ด้วยนะ โอเคแต่ว่าผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ผมจะลงตัวนี้ไปตัวนี้จะเป็นตัวกดสวิตช์นะครับ ก็คือเราอยากจะให้ใครขึ้นมาเราก็ต้องมีคนกดสวิตช์ข้างบนเว้ยถ้าไม่มีคนกดสวิตช์มันก็จะไม่ได้นะครับอันนี้ต้องรับรู้ไว้ด้วยส่วนตัวนี้ถ้าจะวาง เดี๋ยวเรามาต่อด้านล่างนี้ได้ นี่ไงนี่คือการลงฐานนะแล้วก็เราจะสามารถใช้ฟลอร์ได้ ฟลอร์ตัวนี้ โอเคเอาฟลอร์ล่างมา นี่ไงแค่นี้เราก็จะมีฐานนะครับในการรับลิฟต์แล้วเดี๋ยวลองยกลิฟต์ขึ้นมาดูดิใช้ได้ปะ อ่ะลองสับขึ้นมาครับ มันขึ้นมายังวะเนี่ยเดี๋ยวกูไม่เห็นลิฟต์เลยขอซูมก่อน อ่ะนี่มาแล้วน้องๆเป็นไงน้องๆล้ำเปล่า ดูเดี๋ยวดูว่าลิฟต์มันจะมา balance กันพอดีไหม ลองดูลองดูลองดู ใช้เวลานะเว้ยแต่คือเราสามารถขนสัตว์ขึ้นมาอยู่ได้ไอสัตว์ที่แบบ ไม่สามารถปีนได้อะไรพวกนี้นะครับตัวแบบไม่ใหญ่มาก นี่ เฮ้ยเหมือนจะรับกันพอดีเลยนี่หว่า ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ลองดู เฮ้ยได้ไหมเนี่ยมันก็ติดตรงนี้นี่หว่า คือถ้าเราเอาสัตว์ขึ้นมามันก็ติดอยู่ดีเพราะว่าแผ่นลิฟต์เรามันเล็ก บันไลแล้วไงกู แต่ก็พอได้อยู่แหละเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> สร้างมั่วสร้างโอ้โห วุ่นวายมากเลยนะสำหรับการสร้างในวันนี้ก็ขออภัยทุกท่านด้วยที่ทำการสร้างได้ผิดหวังมากยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยเผื่อพี่จะเก่งขึ้นนะครับใน part หน้ายังไงก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์นะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับผม